สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการปั๊มยอดวิวของคลิปวิดีโอ TikTok กันนะก็จะเป็นยอดวิวตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเปิดการมองเห็นแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือกับตัวคลิปที่เราเพิ่มนั่นเองนะก่อนอื่นก็มาเลือกคลิปที่ต้องการปั๊มครับผมก็จะเป็นคลิปนี้แล้วกันเนาะก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด วิวครับคลิกเข้ามานะแล้วก็จะได้ลิงก์แบบนี้เนาะก็เป็นลิงก์คลิปวิดีโอของเราครับแล้วก็กดเข้าเข้ามาได้เลยเนาะ ก็มาที่ตัวเว็บไซต์ครับเควีเอ็มแล้วก็เป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดต่างๆนะครับผมก็จะมาสอนการเพิ่มยอดวิวกันเนาะ หากใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้ก็กดไปเนาะ อ่าแล้วก็เพื่อนๆครับทำการกรอกข้อมูลครับที่เราอ่า ทำการสมัครในก็คือใส่ชื่อใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะสองช่องนี้ก็ติ๊กครับว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติก็ฉันได้อ่านข้อเงื่อนไขข้อตกลงแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเนาะ อันในส่วนนี้ผมก็เป็นสมาชิกกับตัวเว็บไซต์เรียบร้อยครับกรอกข้อมูลในการสมัครครับก็คือชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านตัวนี้ก็กดลงชื่องานไปนะครับ เน็ตล่าช้าขอไปด้วยเดี๋ยวรอเน็ตสักครู่นะโอเคทีนี้ก็เป็นการล็อกอินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยครับก็มาดูที่หมวดหมู่ก็เป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆให้เลือกใช้กันมากมายเนาะ ในส่วนนี้ก็จะมีตัว YouTube TikTok ครับหรือว่าบริการต่างๆอีกมากมายแล้วก็จะเลือกไปใช้ส่วนของตัว นี่ครับ TikTok บริการแนะนำนะแล้วก็จะมาเลือกบริการครับนี้ก็เป็นบริการ TikTok ทั้งหมดก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะต้องการปั๊มในส่วนไหนก็มีการปั๊มผู้ติดตามครับการปั๊มยอดวิวปั๊มคนถูกใจปั๊มแชร์ปั๊มบันทึกต่างๆแล้วก็จะเลือกที่การปั๊มยอดวิวนะครับ เมื่อเราเลือกบริการที่ต้องการใช้งานได้แล้วแล้วก็เอาลิงก์ของเรามาใส่ลงไปครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครับปริมาณการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะผมก็ทำการปั๊มมาดูสักประมาณ หนึ่งพันหรือว่า สองพันของใช้เลยกันครับ ทำการปั๊มสัก สองพันนะกันแล้วก็เข้าการยังไม่ถึงบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สิบ สตางค์ราคาถือว่าถูกมากเนาะแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ โอเคเมื่อเรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะได้แบบนี้นะก็เห็นว่าระบบได้รับการสั่งซื้อไปแล้วรหัสคือแปดเจ็ดหนึ่งครับเก้าหกศูนย์ครับก็เป็นบริการเพิ่มยอดวิวนะขึ้นไวมากครับ ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยครับราคาแล้วว่าถูกจริงๆนะก็ สองพัน ยังไม่ถึงบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สิบ สตางค์เพียงเท่านั้นเนาะ แล้วก็มาดูยอดวิวตัวนี้ครับก็มียอดวิวอยู่ที่ประมาณครับ ห้าพัน อ่าขอไปครับ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด วิวก็สามารถกดรีวิวดูได้เนาะ ก็รอระบบมันทำงานสักครู่ประมาณสองนาทีครับก็เวลาที่เขาแจ้งอยู่ตรงนี้เนาะ ขณะเรายอดเราขึ้นมาใช้งานโดยตัวแซงก่อนนะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินในการใช้งานครับก็กดการเติมเงินที่ตรงนี้นะก็จะเป็นช่องทางการเติมเงินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ครับก็จะมีตัว สแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับก็ True Money Wallet ครับปังเป้าเลยหรือว่าบัตรเครดิตเดบิตเนาะ หรือว่าช่องทางต่อไปก็เป็นการเติมเงินต่างประเทศครับกดคอยหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลต่างๆนี้ก็สามารถเติมเงินเช่นกันเนาะ ส่วนมาด้านล่างก็จะเป็นประวัติการเติมทั้งหมดจากตัวเว็บไซต์ครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะใครที่อยากเป็นอ่าแบบว่าตัวแทนครับเพราะว่าอยากจะมีรายได้เสริมก็สามารถมาตัว อ่าเอาลิงก์ตัวนี้นะคือที่ตัวเว็บไซต์ที่เป็นลิงก์ที่เว็บไซต์เอาให้ไปเพื่อนๆสมัครหรือว่าแนะนำนะครับแล้วก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับการจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทแล้วก็สามารถกดเบิกถอนหรือว่า ใช้งานฟรีในตัวเว็บไซต์ได้เลยครับ เรากลับไปดูยอดวิวของเราเมื่อกี้เนาะ อ่ะเรายังไม่ขึ้นกันรออีกสักครู่ครับผม แล้วก็สามารถไปติดตามประวัติการซื้อของที่เราหาซื้อไปก็คลิกว่าประวัติการซื้อตอนนี้ก็เป็นประวัติก็คือรอการก็คือรอระบบดำเนินการนั่นเองครับถ้าเสร็จแล้วมันก็แจ้งว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้ครับ อ่าลืมไปเลยครับก็ใครที่อยากจะมีเว็บไซต์ปั้มไลค์ของเราเองแบบนี้นะก็คลิกที่การเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์นะตัวนี้ก็เป็นการเช่าเว็บไซต์ ปั้มไลค์จากตัวเว็บไซต์เคบิบนะก็สามารถมาดูที่อ่าตัวนี้ก็มาอ่านรายละเอียดต่างๆก็สามารถมาดูที่ตัวนี้ได้เลยแล้วก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะขอไปก็เพื่อจะสามารถมีเว็บไซต์เป็นของเราเองครับแล้วก็จะเข้าราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองครับ โอเคตัวนี้ก็สังเกตว่าจาก แปดพัน วิวครับตัวนี้ขึ้นเข้ามาครับเรียบร้อยครับ หนึ่งหมื่น วิวนะก็ที่เราปรับไปอ่า สองพัน วิวก็ขึ้นเข้ามาที่แล้วเนาะ ก็ถือว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ทำงานรวดเร็ววิธีนี้ก็เพื่อเปิดการมองเห็นของคลิปได้ด้วยนะก็ใครสนใจใช้งานก็อย่าลืมนำมาลองมาสมัครสมาชิกลองใช้งานกันได้แต่อยู่นี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม